วันนี้เราขึ้นรถกับระยองทัวร์ขนส่ง ด้วยรถแบบนี้ อันนี้คือของของพวกเรา วางอยู่ตรงด้านข้าง
รถมาจอดส่งเราตรงนี้ สถานีขนส่งสายใต้ อยากบอกว่าร้อนมากอ่ะ ซื้อตั๋วที่เคาน์เตอร์ตรงนี้ เคาน์เตอร์ที่เจ็ด แต่ว่ารถออกตั้งเที่ยงแน่ ไม่รู้จะไปถึงกี่โมงนะ จริงๆแล้วก็มีตารางมีเวลาออกอยู่ แต่ว่าอาจจะไม่มีรถมั้ง เริ่มต้นจากสายใต้ใหม่ก็คือประมาณนี้ แต่ว่ามันไม่มีไง ก็เลยเป็นเที่ยงแทน ไม่ค่อยมีคนมั้ง ออกจากสายใต้ใหม่เที่ยงสิบห้านาที มีมาแวะเข้าห้องน้ำกลางทาง ครึ่งทางพอดี จะถึงแล้ว ตรงนี้เป็นส่วนของลิฟต์ ตรงนี้เห็นทะเล แล้วก็ตรงนี้ถนนใหญ่โรงพยาบาลกรุงเทพ ได้ห้องใหม่แล้วที่หัวหิน จากผู้ใหญ่ใจดีให้ในราคาไม่แพง แล้วก็ห้องสวยงาม ติดทะเล ตู้เย็นอยากจะบอกว่าใหม่มาก ไมโครเวฟก็ใหม่มาก จานชาม กาต้มน้ำ ไว้ชงกาแฟ มีต้ม มีหม้อ ต้มผัดแกงทอด หอมอร่อยในพริบตา อันนี้ตู้เสื้อผ้า เย่ มีไม้แขวนเสื้อด้วย มีโต๊ะใหญ่ตัวหนึ่ง แล้วก็เตียงคู่ แล้วก็ระเบียงข้างนอก มองเห็นทะเล นี่ มองเห็นทะเลด้วย อยู่ติดถนนด้วย ทำเลดีมาก อยู่ตรงกลางระหว่างบลูพอร์ตกับ Market Village อยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลกรุงเทพ โอ้โห ทำเลโคตรดีเลย
เย้ ได้กลับมาอยู่ใกล้ห้างกันอีกแล้ว
ห้องน้ำก็ใหญ่และใหม่มาก หาดตอนเช้านะ ประมาณหกโมงครึ่ง น้ำซัดมาถึงตรงฝั่งตรงนี้เนี่ย แล้วพอตกเย็นนะ ตอนเย็นมาเดินน่ะ น้ำลดลงไปอยู่ตรงนู่น
การเดินทางด้วยรถสองแถวในหัวหินก็จะมีอยู่แค่สายเดียวสายสีเขียว จากตลาดโต้รุ่งหัวหินไปสนามบิน แล้วก็จากสนามบินมาที่ตลาดโต้รุ่งหัวหิน สิบห้า บาท แล้วก็จากตลาดโต้รุ่งหัวหินไปเขาตะเกียบ แล้วก็จากเขาตะเกียบกลับมาที่ตลาดโต้รุ่ง ซึ่งสายที่จะไปตะเกียบจะมากกว่าไป สนามบิน หมดจากตะเกียบประมาณสามทุ่ม จากที่จี้ขึ้นตอนปีหกเจ็ดก็คนละสิบห้าบาท แล้วก็มีออกน่าจะทุกๆครึ่งชั่วโมงอ่ะ รอไม่นานนะ แต่ก็ไม่ได้มาบ่อยขนาดนั้น
รถสองแถวที่หัวหิน สีเขียวมีอยู่เส้นเดียว จอดอยู่ที่ตรงนั้นเป็นเซเว่นตรงนี้ ธนาคารไทยพาณิชย์ ตรงนี้ก็เซเว่น ลุงบอกมีอยู่เส้นเดียวก็คือ สนามบิน ไปเขาตะเกียบ คนละสิบห้าบาท สี่โมงครึ่ง ไปเขาตะเกียบ ถึงแล้ว สุดสาย
สองคนครับ นี่ไงมันลาดจริงๆด้วย
โอ้โห
ทั้งไกลทั้งลาดเลย
ทำไมมันสูงงั้นน่ะ ทางไปนมัสการหลวงพ่อเขาไกรลาศและพระศรีวลี เอ๊ะ ข้างบนนั้นมีโครงกระดูกด้วยสงสัยแบบว่าให้ปลงสังขารอะไรอย่างนี้ไง คนเราเกิดมาก็ สุดท้ายก็ต้องเหลืออยู่แค่นี้ โห สวยจังเลยอ่ะ โอ้โห นั่นไงเมื่อหลายปีก่อนอ่ะ เราขึ้นไปบนเขาตะเกียบตรงนั้นอ่ะ จุดชมวิวตรงนั้นเลย
เออ ก่อนที่จะลงมาเจอที่นี่แล้วก็เหนื่อยละ <laughs> เจอหมาเห่าเลยเหนื่อยละ ไว้ทีหลังก็คือวันนี้
ด้านบนนี้มีสิ่งก่อสร้างสวยๆเพียบ แล้วก็มีวิวเพียบ น้องหมาไม่เห่าแล้วด้วย ครั้งที่แล้วมาแล้วเสียดายไม่ได้ขึ้นมา เพราะว่าน้องหมาเห่า วันนี้น้องหมาสงบเสงี่ยมมาก เดี๋ยวพาขึ้นไปชมตรงนี้ ทำไมขึ้นไปอยู่บนนั้นได้อะ ขึ้นตรงนี้ เขาให้ขึ้นใช่ไหม ว้าว ไม่มีที่ให้เคาะอะโอ้โห วิว สุดยอดมาก ตรงนี้วัดเขาไกรลาศ แล้วก็ตรงนี้เป็นทางรถไฟ ตรงนั้นเป็นที่เป็นธงธงอ่ะ วัดเขาสนามชัย รูปปั้นนี้ก็คือเป็นหลวงพ่อเขาไกรลาศ นี่แล้วเราก็จะมีทางขึ้นไปตรงนี้ด้วย ดีจังเลย มีการปรับปรุงด้วย โอ้โห มีจุดชมวิวแบบนี้ด้วยเหรอ
ป้ายเขาบอกว่าชื่อพระศรีวลี แต่ว่าท่านน่าจะเป็น backpacker รุ่นโบราณ เพราะว่าท่านยังสอนให้ทุกคนเดินทางเลยเห็นปะก็คือท่านก็มีทั้งไม้ hiking แล้วก็มีร่ม
มีมา hiking ด้วย
แล้วก็ มี ย่ามข้างหลังก็คือเป็นเป้รุ่นโบราณ
backpacker
เป็น backpacker รุ่นรุ่นโบราณเมื่อเป็นพันปีที่แล้ว <laughs> อันนี้เราคิดเองหมดเลยนะ
เออมีมา hiking นี่มีมีมีกระติกน้ำด้วยนี่ไง
เห็นไหมท่านยัง เออมีกระติกน้ำอีกท่านท่านยังสอนให้ทุกคนเดินทางเลย
เออเนอะคาถาบูชาพระศรีวลี โหยวิวตรงนี้แจ่มมาก
โอ้ โอ้
วิหารหลวงพ่อเขาไกรลาศ
โอ้
เดินขึ้นต่อ โหมีที่ให้เดินเยอะจังเลยเนอะ
นั่นสิ
ทำไมเยอะอย่างเงี้ย
เป็น เป็นวัดที่มีจุดชมวิวเยอะที่สุดในประเทศไทยหรือเปล่า
ดูรูปปั้นทางขวาสิ แปลกตาดีเนอะ รูปปั้นที่นี่แปลกๆดีอ่ะ เออเนี่ยจำได้ว่าตรงเนี้ยมันน้ำมันขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วเราเลยไม่กล้าเดินไป
นี่พื้นที่ชายหาดเยอะเลย
มาแต่ละครั้งนี่ ภาพมันก็ไม่เหมือนเดิมนะ ระหว่างทางเป็นร้านอาหารเป็น คาเฟ่ เขาบอกว่าตู้รับบริจาคค่าอาหารลิงอ่ะ เขาให้อาหารลิงด้วยเหรอ เดี๋ยวนะถ้าเกิดว่าให้อาหารลิงอย่างนี้ลิงก็ขยายพันธุ์เยอะดิแต่ว่าตั้งแต่เดินมายังไม่เจอลิงเลยนะ
ก็ มันอยู่บนภูเขาข้างบนละมั้ง
อ๋ออ๋อ
ครั้งก่อนเราขึ้นทางข้างหลัง
ใช่ใช่ แต่ก็ไม่ควรจะให้อาหารลิงเนอะหมายถึงว่านักท่องเที่ยวอะเนอะ
อืม
ภาพแสดงยุทธหัตถี
ใช่ มันมีนั่งเรือมายุทธหัตถีด้วยเหรอเหมือนเรือเลย ยุทธหัตถีทางเรือ
มีขึ้นไปข้างบนด้วยอ่ะเราจะขึ้นทันไหมเมื่อกี้เราไปวัดเขาไกรลาดที่นี่คือวัดเขาลาดและไกล
เออ ลาดและไก่
โอ้ยเหนื่อยว่ะ ขึ้นมาได้ช่วงหนึ่ง อ๋อครั้งที่แล้วเราไปตรงนั้นไงจำได้ไหมโหลำลึกข้างหลัง ไม่มีไม้
ทำไมหลวงพ่อต้องถือกาต้มน้ำด้วย
<laughs> เออว่ะ
แถมยังถือร่มด้วย
กาต้มน้ำเอาก็เอาไว้ต้มน้ำไง
เหรอองค์เดียวกับที่วัดไกรลาศเหรอ
ขึ้นไปตรงนั้นก็ได้ด้วยว่ะ เนี่ยเขาทำกรงไว้หมดเลยแสดงว่ากรงเอาไว้กันลิงแน่ๆ เจ้าที่โอ้โห
สองตัวเลย
ลมแรงมากอ่ะ จำหน่ายอาหารลิงตะกร้าละหนึ่งร้อย
อันนี้เขาขายหมวกหรือไงเนี่ย
เขาให้อาหารลิงกันด้วยเหรอ นี่นี่ดูพระพุทธรูปรูปนี้ดิ
โอ้
แปลกตามากเลยเนาะ
นี่ไง เออดูท้วม
นู่นน่ะพระพุทธรูปที่สีน้ำตาลน่ะ
ๆโอ้เหมือนมอง
ตรงนั้นเป็นภูเขาอีกลูกหนึ่ง เราต้องเดินไปตามถนนแล้วก็ขึ้นไป
โอ้โห
บรรยากาศข้างบนดีสุดๆในฐานะที่ไม่ได้ธรรมะธรรมโมนะ
โอ้
คนชอบไหว้พระก็จะยิ่งดีเลย ขึ้นมานี่คุ้มสุดๆตอนเย็นตอนนี้ก็น่าจะเกือบเกือบหกโมงแล้วนะ
จริงๆถ้าเปลี่ยนชื่อ
แดดยังเปรี้ยงอยู่เลย
ถ้าเปลี่ยนชื่อตรงเนี้ยเป็นหัวหินวิวพอยต์เนี่ยนะอาจจะมีคนมามากกว่านี้
สวยมาก ตึกนี้ครั้งที่แล้วมาก็ล้าง ครั้งนี้มาก็ยังล้างอยู่
อ๋อ
เมื่อกี้เราขึ้นมาจากทางนี้ที่เป็นหาด แล้วก็เดินขึ้นไปชมวิวทางนั้น แล้วเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะไปทางนี้เพื่อที่จะวกไปอีกเขาหนึ่ง นี่ไงนี่ไง
อ๋อ
นี่ไงลิง นี่ไง
เออวะ ทำไมมันไม่ไปตรงนั้นอ่ะ
นั่นนั่นนั่นข้างบนด้วย อ๋อแต่เขาอยู่ร่วมกันเนอะ ลิงกับหมา ทำไมลิงมาอยู่ตรงเนี้ย เฮ้ยเริ่มกลัวแล้วอะ
หมาเฝ้าลิงไม่ให้ออกไปข้างนอก
ไม้มีไม้ไหม หยิบไม้ไหม
<laughs> อะไรนี่
เฮ้ยเราต้องป้องกันตัวไว้ก่อน โหลิงตัวนี้อ้วนมากเลยดูดิ ดูดิ
อ้วนหรือท้อง
ท้องเหรอเออว่ะ โหไม้นี่สวยมากอ่ะ เหมือนมีคนทิ้งไว้ให้
โอ้แต่หนักกว่า
หนักเกินแล้ว เอาแค่กิ่งก็พอ เดี๋ยวมันตกใจ ดูตัวนี้ดิเขาก็มองว่าเธอทำอะไรอ่ะ ฉันไม่ทำอะไรเธอหรอก ดูดิ ทำอะไรอ่ะ
เออกลัวทำไมไม่รู้
เฮ้ยเดี๋ยว ลิงตัวนี้อ้วนมากอ่ะ
มีหมูด้วยเหรอ
เอาหมูเหรอ น่ารักอ่ะ อุ้ยหมูจริงๆอ่ะ มีทั้งหมูทั้งลิงทั้งหมาเลยอ่ะ
เนี่ย
อุ้ยแต่ร้านพวกนี้เขา ล้มหมดเลยอ่ะ อ๋อเขาก็ขับรถมาตรงนี้กันเนาะ
อ๋อ
mission ถัดไปคือเขาลูกนี้จะทันไหม ลิงกินนม แหมนั่งสบายเลยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามา เฮ้ยอย่าเข้ามาอ้า กลัว
ฝรั่งเขาไปฝึกไฮกิ้งกันมาทุกคนเลยใช่ไหม
ทำไม
เห็นมีแต่ฝรั่งขึ้นมาเนี่ยเราเรื่องเก่งทุกคนเลย
เกือบถึงแล้ว หกโมงแล้ว พระอาทิตย์ยังไม่ตกเลย แต่มาช่วงนี้กำลังดีเพราะว่า มันไม่ร้อนมาก นี่ขนาดไม่ร้อนมากเนี่ย เฮ้ยออฟหายไปไหนอะ ออฟ
อ่า
นึกว่าหายไปไหนโอ้โห นั่ง บนกระทะทองแดงนี้เลยเหรอ
แต่ทองแดง
แล้วดูแล้วดูสองคนนั้น
ประชันกัน
คืออะไร
เอานั่งข้างๆกันเลยกอดกันเลยกอดกันกอดกันเลยสองตัวนี้
ใช้เหรียญเคาะระฆัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือให้ความเคารพสถานที่ไหม
ฮะ ก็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 ทำตามที่เขาบอกว่า
เคาะแต่ก็แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าให้เคาะเป็นจังหวะอะไรใช่ไหม
เออก็ใช้เหรียญสิบเหมือนกับใช้เหรียญสิบเหมือนกันในรูปแล้วอ่ะ เก็บ
ดู
วิวตรงเนี้ยจะสวยสู้ตรงเมื่อกี้ได้ถ้าคุณตัดต้นไม้สองต้นนี้ออกไป
อีกแล้วตัดอีกแล้ว
เอาจริง
ขอโทษแม่แม่
ๆก็ขอโทษครับ
เขาเรียกอะไรอ่ะ แม่ต้นไม้อ่ะ <laughs> ที่ที่ที่ให้คำพูดไม่ถูก
ไม่ใช่ ขอโทษครับ
ที่นี่มีครบทุกราศีไหมอ่ะไก่ก็มีลิงก็มีหมาหมูมีหมดแล้วม้าก็มีนะ
ถ้าครบทุกราศีเดี๋ยวก็วิ่งอ่ะ
หนูก็มีแล้วนะ เมื่อกี้ที่เดินผ่านหนูอะ
หรือราศีเอาราศีตัวใหญ่ไหม
อะไรอะ
เสือ
เฮ้ย
<laughs> เลี้ยงเสือได้ไหม
เอาแมวก็พอ
แมวนี้แทนเสือเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหลวงพ่อพุทธไทยชัยมงคล อันนี้เขาก็เล่นกันสนุกสนานเลยเนาะ ประตูนำโชค มีหน้าเขาถึงเรียกว่าซนเหมือนลิงเนาะ จุดชมวิวตรงนี้ร้างเลยอ่ะ
โอเค เออ
ตรงนี้น่าจะเป็นจุดชมวิวที่ดีอีกที่หนึ่งเลยเนาะ
นี่มีเก้าอี้ให้ด้วย
เฮ้ยทำไมลิงที่นี่เขาไม่กลัวเราเลยอ่ะ อุ้ยจุดชมวิวดีจังเลยอ่ะ โหพระอาทิตย์สวยมากอ่ะ สวยมากอ่ะ สวยดูดิดูดูข้างหลังดิดูวิวข้างหลัง สวยจริงๆอ่ะไม่รู้มาก่อนว่าหัวหินมีแบบนี้ด้วยนะ แสดงว่าครั้งหน้าถ้าเรามาอีกตรงนี้เขาอาจจะปรับปรุงก็ได้เนอะ อย่าเห่าดิ ตรงนี้ขายอาหารทะเล ก็คือเราเลือกแล้วเขาก็ปรุงให้ด้วย หยิบหยิบหยิบแล้วก็ย่างให้เลย ตรงนี้มีเรือนำเที่ยว ตกหมึกอ๋อตกปลา ทางเข้า สิ่งแรกที่เจอก็คือ ลิง <laughs> นั่นไงลิง ลิงเต็มเลยอ่ะ ตรงนี้เขียนว่าเก้าแปดเจ็ดก็คือโครงการที่เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ปลูกราชพฤกษ์ เทิดให้องค์ราชัน ถึงแล้ว ลานกว้างใจกลางเขาหินเหล็กไฟ อันนี้เอาไปเล่นน้ำมาเหรอ
บอกแล้วเป็นคนขี้ร้อน
มีจุดชมวิวหกจุด เดี๋ยวเราไปจุดที่หกก่อน ไกลสุดเลย ออฟคงไม่รู้ เขาทำทางเดินให้ดีจัง นึกว่าจะให้ลุยป่าเองซะอีก ถ้าอากาศเย็นก็ดีสิเนอะ ตอนนี้ ห้าโมงครึ่งแล้ว เราต้องทำเวลาให้ดีไม่งั้นเดี๋ยวมืด ไม่มีมอไซค์ด้วย ใกล้ถึงจุดชมวิวที่หกเขาหินเหล็กไฟ อยู่ตรงไหนนะ ออฟตามมาอย่างติดติด โอ้ว้าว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  ว้าวว้าว อุ้ยสวยจริง ไม่สูงเกินไปเพราะว่าถ้าสูงไปเราจะมองไม่เห็นเมืองไง เจอวิวแล้ว โอ้โหตรงนี้เห็นวิวชัดมากอ่ะ เมื่อกี้ไปจุดชมวิวที่หกมา ต่อด้วยจุดชมวิวที่ห้า จุดชมวิวที่ห้า อยู่ไหน อยู่ไหนอะ ทำไมมันเดินลงวะ โอ้ มีระเบียงด้วย เวลาน้อยมากอะ โอ้ ลานกว้างเลยเนาะ โอ้ สวยมากเลยอะ จุดชมวิวที่ห้า โอ้ จุดนี้สวยมากเลยอะ โอ้ย มองเห็นเขาตะเกียบตรงนั้นเลย อันนี้ที่พักที่อยู่ตรงนั้นเขาตะเกียบ ตรงนี้บลูพอร์ต ตรงนี้ Market Village แล้วก็ ตรงนี้คือตัวเมือง หาดหัวหิน ใจกลางเมือง ตลาดโต้รุ่งอะไรพวกนี้ ทางนั้นไปชะอำนู่นมองไม่เห็น จากจุดชมวิวที่หก อันนี้ที่ห้า อันนี้อลังการง่ายสุด จุดชมวิวที่สี่ มีลุงคนหนึ่งนั่งพัดอยู่ อันนี้จุดชมวิวหลัก เขาหินเหล็กไฟ ตรงนี้คืออนุสาวรีย์ของ รัชกาลที่เจ็ด นี่เราเดินมาไม่รู้เลยนะเนี่ยว่ามีลิงอยู่ ปิดหูใช่ไหม แล้วก็ปิดตา แล้วก็ปิดอะไรอีกอันหนึ่งนะ ปิดปาก อุ้ยอุ้ยอย่าเข้ามานะ ล้างมือเห็นไหม ลิงอนามัย แสดงว่าตรงนี้เป็นโครงการหนึ่ง โอ้
มันอาจจะไม่ลึกก็ได้มั้ง
โอ้ มีคนเยอะเลยนะ บนนั้นน่ะ มีลิงด้วย เข้าทางไหนล่ะเนี่ย ขึ้นไปทางนี้เหรอ โอ้ลิงเต็มเลย ลิงลิงเต็มภูเขาเลย อุ้ยตรงนี้ลิงเยอะจังเลยเนาะ
ไหนไม่เห็นมีเลย
นี่ไงเดินไปทางนั้น เสร็จปุ๊บแล้วก็ขึ้นไปบนนั้น เนี่ยของเดิมที่เขาทำอ่ะทำถนนไว้ให้ดีมากเลยนะ โอ้โห
คือจังหวัดต่างๆเขาไม่มีงบประมาณเป็นของตัวเองรอส่วนกลางให้
ลิงกินขนมปังด้วยว่ะลิง ลิงต่างชาติ
แล้วส่วนกลางก็ให้มาแต่รายจ่ายประจำค่าจ้างพนักงานค่าน้ำค่าไฟ
โอ้ลูก
ทีนี้เขาจะได้เงินงบประมาณก็จากอะไรจากการที่ทำโปรเจกต์เสนอไปได้เงินมาปุ๊บเขาก็ ไม่มีงบดูแลต่อแล้วไง ก็เลยกลายเป็นสภาพ ทรุดโทรมลงเรื่อยๆไง มาจนถึงตรงนี้เราก็เห็นอะไรที่มันสร้างมาเมื่อหลายสิบปีที่แล้วสร้างดีเลยเสร็จแล้วก็เวลาผ่านมาก็ทรุดโทรมทรุดโทรมอย่างเงี้ย งั้นเราก็จะเห็นโครงการดีๆที่สร้างขึ้นมาเสร็จแล้วก็ถูกปล่อยรกร้าง ทรุดโทรม
ไม่แต่เราเสียดายเนาะเนี่ยสถานที่แบบเนี้ย
เอาว่าสงสัยเขาจะนานๆได้งบทีหนึ่ง
เสียดายสถานที่สวยๆอ่ะไม่ได้ต้องใช้งบเยอะนะแค่มาปัดกวาดเช็ดถูให้ให้ดูไม่กลัวสมมติว่าจี้มาคนเดียวจี้ก็ยังไม่กล้ามาเลย เออถ้ามีเพื่อนมาก็ค่อยชั่วหน่อย อู้ โอ้สวยนะ เรามีเวลานิดเดียวนะ เนี่ยพระอาทิตย์จะตกแล้วอ่ะ
เออ
อุ้ยพระอาทิตย์สวยมากเลยอ่ะ ถ่ายกระลิงหน่อย เจ๊โอ้โห วิวนี้ สวยสุดในหัวหิน โอ้โห ขึ้นมาไม่เหงานะ ไม่เหงาเพราะว่ามีลิงเยอะ โอ้ดีนะเนี่ยที่เดินมานะ เฮ้ยเป็นดูดิดูพระอาทิตย์ดิกำลังสวยเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ หลบสิ
<laughs> หลบสิ ทำไมเธอไม่ปีนเก่งแบบฉันล่ะ
น้องๆหลบสิน้อง มันไม่มีหาง
ทำไมเธอลงมากระย่องกระแย่ง ดูฉันสิเมื่อกี้เรามาจากทางนี้เหรอ
ก็ใช่
เฮ้ย
เว้ยเดี๋ยวนี้ยังไม่พ้นพวกนี้เลย
<laughs> อย่ามาทะเลาะกันตรงนี้ดิ ไม่แล้วไปทางไหนต่ออ่ะ เมื่อกี้เรามาจากทางไหน
ก็ทางนี้แหละ
นำหน่อยดิ
มันไม่มีมันก็ดูแล้วไม่มีทางลัดทางอื่นแล้ว น้องๆหลบเท น่ะ
ใช่เหรอเรามาทางนี้เหรอ
เออ
ใช่เหรอทำไมมันรกเงี้ย เมื่อกี้เดินมาจากทางนั้นเดินหลงไปทางนู้น ไปไหนไม่รู้นี่มันมีทางให้เดินอยู่ เป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดในในหัวหินเลยนะแต่ว่าแนะนำแนะนำให้มาเลยแหละ ตรงนี้ไปทางหาดหัวหิน เป็นทางหลักเลย แล้วก็ตรงนี้ไปตลาดโต้รุ่งทางนี้แต่เราวันนี้เราจะเดินมาซอยนี้ ศาลเจ้าแม่ทับทิม Chinese Temple ศาลเจ้าแม่ทับทิม จุดธูปสามสิบเก้าดอกแน่ อ๋อจุดธูปสามสิบเก้าดอกเพื่อที่จะไหว้หลายจุดไงออกกำลังไปขึ้นแท่นบูชายัน เอาเราลำถวายเจ้าที่ด้วยอ่ะ
มีมีไว้เพื่ออะไร โอ้น้ำใส
ไหนลองขึ้นไปมั่งสิ ขึ้นมาจุดที่สูงที่สุดโอ้โหสวยมากเลยอ่ะ
<laughs> ต้องระแวงเดี๋ยวกระโปรงเปิด
ตรงนั้นเป็นหาดหัวหิน ตรงนี้เป็นโรงแรมฮิลตัน แล้วก็เป็นทางเดินของศาลเจ้าแม่ทับทิม ตรงนี้เป็นศาล ตรงนี้สวยมากๆ สวยที่สุด นั่งชมวิวได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลย เดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นกัน ไปรำลึกความหลัง เคยมาหัวหินครั้งล่าสุดเมื่อน่าจะประมาณ สี่ห้า ปีได้นะ
สี่ห้าปีเอ่อ
มาเดินตรงเนี้ยสวยมากเลย แต่ว่าได้เดินแค่แป๊บเดียวเองก็เลยมานานๆหน่อยวันนี้ เมื่อก่อนจี๊ดก็สงสัยนะทำไมคนชอบมาหัวหินกัน วันนี้รู้แล้วว่าทำไม มันก็ไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นนะ แต่ว่ามันมีความสงบ มันก็ไม่ได้ถึงขั้นสงบเงียบนะ แต่ว่ามันมันนั่งได้ไม่รู้จักเบื่อ นั่งกินลมชมวิว ดูคน ดูพระอาทิตย์ ดูเด็กเล่นน้ำ สะพานอะไรสักอย่างที่มันยื่นๆออกมาตรงทะเลอ่ะ ตอนนี้ห้าโมงครึ่งแล้วนะ ทำไมมันเงียบจังวะ เขาจะเสียงดังกันตอนไหน ตรงนี้เขาเรียกว่าสะพานปลาหัวหิน มีถนนคนเดินด้วย เปิดบริการ สามวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เดือนธันวาเป็นต้นไป เดี๋ยวมาใหม่ดีกว่า ตอนแรกว่าจะเดินไปสะพานปลาซะหน่อย แม่ค้าหมูปิ้งบอกว่าเดี๋ยววันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็คือพรุ่งนี้จะมีถนนคนเดินก็เลยเอ้ยไม่ไปละเก็บไว้ก่อน เดินมานั่งกินหมูปิ้งแถวๆนี้ดีกว่า บรรยากาศดีมาก เดินไปถึงตรงนั้นแล้วลงตรงนั้นก็ได้ โหบรรยากาศดีนะ เขาน่าจัด้ทำตรงนี้ให้สวยๆหน่อยนะ
โอ
<laughs> ดูมันรกๆไปหน่อย
นั่นเอง
ปลาทอด ปลาไข่ ลูกชิ้น ไส้กรอก อันนี้อะไรอ่ะ
ซีฟู้ด
ต้มเหรอ
อืม
ลูกชิ้น ไข่หมึก ปลาไข่ มอเตอร์ไซค์บริการไปห้องน้ำฟรี <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวกันนะ มีแบบนี้ด้วยเหรอ ไปห้องน้ำเขามีมอเตอร์ไซค์บริการไปฟรีด้วย
โอ้ <laughs> จริงเหรอ
ไปรับไปส่งเนี่ยเหรอ จริงเหรอ
อันนี้เหรอ
จริงว่า ต้องไปรอเราเข้าห้องน้ำเนี่ยเหรอ
เออต้องต้องลองถามดู
เป็นลานเบียร์ อันนี้แผนกตกปลา ตกปลาเสร็จแล้วไป
<laughs>
<laughs> ไปปิ้งต่อ
โอ้โห
นี่มีที่ล้างมือด้วย มีน้ำเปล่า
มีอ้าวอ้าว
อ้าว
ไม่ล้างข้างล่าง
เดินตั้งเยอะ
ที่
สั่งเหมือนเดิม
คนละครับ
กะเพราไก่ ห้าสิบ แล้วก็ลาบหมู แล้วก็ ตำไทย
ครับใส่จาน
ทั้งหมดร้อยหกสิบบาท รีบกินนะ ไม่งั้นเดี๋ยวละลายหมดนะ ต้องซื้อทีละอย่าง ไม่งั้นมันปลิว ตรงนี้เป็นหาดหัวหินตอนทุ่มกว่าๆทรายที่นี่นุ่มจังเลยอ่ะ เหยียบเข้าไปแบบนุ่มอย่างกับขนมปังนมสดอะไรเงี้ยนะ
อืมถ้าไม่ใช่หาดเดียวกันมันมีหลายแบบจังเลย
ตรงนี้เขาก็มีร้านอาหารนั่งนะ นั่ง drink แล้วก็ฟังเสียงคลื่น ร้านอ๋อยยี่สิบเอ็ด ไม่ใช่ Terminal Twenty One นะ อ๋อย Twenty One อ๋ออ้อย เออ ก็มานั่งสังสรรค์ตรงนี้กันได้เนอะ เดินมาจากสะพานปลาทางนั้นลัดเลาะหาดทรายมาเรื่อยๆ ตรงนี้เป็นทางออก เดี๋ยวก็จะเดินกลับบ้านทางนี้ เขามีให้ล้างเท้าด้วยนะ คนละห้าบาท
อ่า
อาบน้ำเด็กยี่สิบบาท ทำไมอาบน้ำเด็กอะอาบน้ำผู้ใหญ่ไม่มี เดินมาถึงสวนสาธารณะโผนกิ่งเพชร ศาลเจ้าพ่อ ตรงนั้นเป็นรถไฟเก่า ข้างในเป็นห้องสมุดนะ ตรงนี้เป็นห้องสมุด สถานีหัวหินใหม่ แพไม้ฟู้ดการ์เด้น โห ตลาดเต็มเลยอ่ะ คันนี้ผ่านมาอย่างโชกโชนมาก คันนี้มีลงยันด้วย ธงประเทศอะไรอ่ะ ทำไมย้ายใหญ่
เดนมาร์กไหม
เดินออกมาจากสะพานปลาตรงนี้ แล้วก็มาที่ถนนใหญ่ ตรงนั้นคือทางไปตลาดโต้รุ่ง จำได้แล้วครั้งที่แล้วมากินตรงนี้แหละ ไปรำลึกความหลังก่อน วันนี้หัวหินวันสุดท้ายแล้ว พรุ่งนี้ก็จะไปต่อที่ทะเลเหมือนเดิม แต่ว่าก็คิดถึงหัวหินอยู่เหมือนกันนะ แม้ว่าจะไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนก็ตาม มันเป็นอารมณ์แบบพักผ่อนน่ะ เดินมาก็เจอทะเล เดินมาก็เจอลม ดูเขาเล่นว่าวอะไรนะ kite surfing อะไรอย่างเงี้ยโหสวย แล้วมันเป็นอารมณ์ของการพักผ่อนจริงๆ แล้วก็คงจะคิดถึงศิลปะปูพวกนี้ ไม่รู้ว่าไปที่อื่นจะมีหรือเปล่านะ ที่ระยองอ่ะมี หาดแม่ลำพึงอ่ะมี ตรงนี้หัวหิน คิดถึงรูปูอ่ะ บางช่วงที่เดินมาน้ำขึ้นมาถึงตรงนู้นนะ แต่ว่าส่วนใหญ่อ่ะน้ำมันจะลดมาถึงตรงนี้ หมายถึงตอนเย็นอ่ะนะ ตอนเช้าไม่ค่อยได้มาหรอก ตอนเช้ามันจะน้ำมันจะขึ้นขึ้นมา แต่ตอนเช้าตื่นไม่ไหวไง ส่วนใหญ่จะมาตอนเย็นแล้วก็เดินตรงเนี้ย เนี่ยตอนที่น้ำมันขึ้นอ่ะ มันก็ขึ้นมาถึงไอ้ตรงเนี้ย เห็นบ้างที่มันกัดเซาะออกไปเนี่ย ตอนที่น้ำขึ้นตรงนี้เดินไม่ได้เลยนะ เป็นน้ำหมดเลย แล้วมันก็กัดเซาะดินจนโอ๊ยจีว่านะ สงสัยครั้งหน้ามาตรงนี้มันถล่มแล้วไหม